ภายนอกเนี่ยเจ้าของบ้านเลือกใช้ที่ผนัง 15 เซน นะครับ โครงสร้างเป็นเหล็ก LH beam ภายในเจ้าของบ้านเลือกใช้ 2 ขนาด มี 7 เซนครึ่ง กับ 10 เซนนะครับ ตัวนี้เป็นผนัง Innowall นะครับสำหรับ งานอาคารโครงสร้างเหล็ก ตัวนี้จะเป็นอาคารโครงสร้างเหล็ก 2 ชั้น ภายนอกเนี่ยเจ้าของบ้านเลือกใช้ที่ผนัง 15 เซน นะครับ โครงสร้างเป็นเหล็ก LH beam ภายในเจ้าของบ้านเลือกใช้ 2 ขนาด มี 7 เซนครึ่ง กับ 10 เซนนะครับ กว้าง 60 สูง2เมตร40 เราสามารถตัดต่อได้ตลอดทั้งแนว โครงสร้างเหล็กเห็นว่าเราเชื่อมเหล็กประกับบนไว้เพื่อให้ยึดผนังไม่ให้สั่นนะครับ พอติดตั้งเสร็จเจียตรงนี้ให้เรียบ พอเจียเรียบแล้วก็จะโป๊ด้วยปูนฉาบบาง โป๊เฉพาะรอยต่อนะครับ สุดท้ายแล้วนี่ต้อง skim coat ทั้งหมด เป็นผนังที่ใช้สำหรับภายนอกและภายในนะครับ ส่วนในห้องน้ำถ้าในห้องน้ำต้องใช้เนี่ยเราจะ ให้ทำ curve ขึ้นมา 10 เซนนะครับ ปูนที่ใช้เราจะใช้ปูนทั่วไปครับ ปูนกาวที่ใช้ ในที่นี้เราใช้ตาจระเข้แดงสำหรับปูกระเบื้องทั่วไปนะฮะ มีเลี่ยมไม้ เอาไว้สำหรับตอกให้แผ่นได้ระดับตรง แล้วก็จะมีเหล็กที่จะเป็นตัวยึด เป็นเหล็ก3หุน9มิลนะฮะ ที่จะเป็นตัวยึดผนังติดกับโครงสร้าง อันนี้ตัวนอกวงกบตัวติดตั้งกับวงกบเราจะมี แผ่นที่ทำมาพิเศษคือเสริมเหล็ก3นิ้วมาด้วยนะครับ สำหรับยึดกับวงกบเพื่อเกิดความแข็งแรง ขนาดด้านนอกอาคารเราจะให้ใช้แผ่น Innowall ได้ไม่เกิน 5 ชั้นเนื่องจากถ้าสูงเกินกว่านั้นแรงลมก็จะมากนะครับ การ support ยึดกับโครงสร้างก็จะน้อยลง ส่วนภายในนี้ใช้ได้ตลอด